ที่หนึ่งคือพี่น้องต้องเป็น M นะครับ ต้องเป็น M ไม่มีเหตุผลอื่น เหตุผลเดียวคือท่านจะต้องเป็น M เป็น M คะแนน 9,000 คะแนนคิดเป็นยอดเงินประมาณ 30,000 บาททำไมต้องเป็น M อะครับถึงอยากสำเร็จหนึ่งเราต้องใช้สินค้านะแม่ เราต้องชอบนะครับ เราต้องเชื่อเราต้องศรัทธา วันนี้เราอยากจะบอกไปบอกต่อเขาแต่ถ้าเราไม่ใช้สินค้าเป็นไงครับผงซักฟอกเป็นยังไงไม่รู้ ได้ข่าวคอแลนป้องกันโรคมะเร็งได้ใช่ไหมไม่รู้ ได้ข่าวกาแฟโสมเห็ดหลินจือกินแล้วนกเขาขันดีใช่ไหมไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นครับ
ขายไม่ได้
เราต้องใช้สินค้าน้อยรายการหรือหลายรายการ
หลายรายการ
เพราะคนชอบไม่เหมือนกัน พวกเราจะได้พูดได้ทุกตัวนั่นคือเหตุผลต้องเป็น M ประการที่หนึ่ง เหตุผลต้องเป็น M ประการที่สองทุกท่านครับเริ่มต้นใหม่ๆพูดแบบผมได้ไหมครับไม่ได้เนาะอันนี้มันเกิดจากการเรียนการฝึกการลงมือทำการวิเคราะห์ประเมินผลตัวเองกลับมาเรียนพอนานเข้าก็เลยทำให้เราพูดเก่งแต่ในวันเริ่มต้นอืออะอืออะ แต่ถ้าเราอยากสำเร็จทำไงครับเราจะต้องแบ่งสินค้าส่วนหนึ่งมาจัดตะกร้า มาทำตะกร้าเพื่อออกไปสาธิต เพราะเรายังพูดไม่เป็น ผมเริ่มต้นทำเว็บใหม่ๆไม่มีอะไรเลยครับนอกจากสวัสดีครับคุณกุ้งครับสวมเป็นรู้จักคุณกุ้ง โอ้ยดูคุณกุ้งหุ่นเหมือนเจ๊เลยนะ หุ่นแบบเจ๊ ไม่ใช่หุ่นคนจนนะเนี่ยหุ่นคนรวย ไปหาคนสำคัญไหมครับคำพูดเปิดใจ
สำคัญ
แต่ถ้าเราไม่เรียนเป็นไงคุณกุ้งไปทำอะไรมาอ้วนอย่างเลยเป็นไงฮะ เดี๋ยวฝ่ามือเดี๋ยวฝ่ามือมันไปหนักหัวเธอตรงไหน เพราะฉะนั้นเราเจอใครก็แล้วแต่เราต้องพูดเป็นไงฮะให้เขารู้สึกว่าโอ้ยเป็นบุญวาสนาที่ได้เจอคุณสนอง หลังจากนั้นทุกท่านครับเวลาผมไปหาใครไม่มีอะไรคุณกุ้ง